เฮด
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ยผมทักก่อนเลยอ่ะ
ยิงอะไรอ่ะ
กูทักก่อนเลยอ่ะไอ้
เหี้ย
มาดูภาพช้าดิ
โอ้ยมีภาพช้าด้วยอ่ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่อยากเห็น นะ นี่ไงเจอกันหน่อยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่ทีมมันก็สวยอยู่นะพี่
ก็เมสัน
เชียร์ทีมกูสวยจัดอะเยอรมันมาแบบว่าครบทีมอะแต่ขาดตัวเดียวนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าบอลอย่าเพิ่งเข้าบอลเลยอย่าเพิ่งเข้าบอลไปนึงลืมเปิดเสียงฟุตบอลถ้าผมไม่ได้ยินเสียงฟุตบอลผมเล่นไม่ได้ เป็นพวกไอคิวสูง
ขอบคุณสามสิบบาทนะครับ
เป็นพวก โอปะ
เอริกเซน
ถ้าพี่เติมอีก ห้าสิบเค จะปลดล็อกเมสซี่ให้พี่ตอนนี้ให้เลยครับจากใจทีมงานฟีฟ่ารักพี่เอสมากๆนะครับ
แม็กไว
แม็กควาย
หยุดดีมาก กูก็กลัวเลยนั่นแน่ กีกีกี เฮ้มเว้ย กูก็กลัวแล้วนั่นแน่ กลัวกลัวบอกเลยกลัวกลัว
เบรเม่
ไปไหนขอบคุณครับ
อุ้ยเหี้ยอย่างไวอ่ะ
เหี้ยไวจัด
กลัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
โทนี่โครส
ตัดเลยละกัน
โอ้ยคิดว่าเข้านะไอ้เหี้ย
มันกากมันกากไอ้ตัวนี้โค้ดมันกาก
เฮ้ยตัวละแสนนะไอ้โง่
อ่ะเดี๋ยวส่งให้ยิงเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวเอามันยิงเดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวไม่เข้าบอลเดี๋ยวมันยิง
มาเปลี่ยนเลยละกัน
อะไรอ่ะโอ้อุตส่าห์ส่งให้ยิงเหมือนนักเตะที่ยี่อ่ะ ไม่ได้แบบเนี้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้วหมดหมดโอกาสแล้วหมดโอกาสแล้วเยอะละเล่นเยอะละเล่นเล่นเยอะละ นี่เออเออเออ ของแท้ไง
แตง
ของแท้ไง
เฮ้ย
ของแท้ไง
เฮ้ย
โดบีทีบีพี่โดบีทีบี
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะบอล
จากใบมีดโกนเนี่ยกูนึกว่าใบมีดเหี้ยโคตรคม ไม่โดนใครได้ในเวเลย
เฮอร์เซ่
ยาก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 อย่าทำอย่างนี้ยากยาก
เอริกเซน
อุ้ย เฮียสกอตเดอะแบ็ค
เฮอร์เซ่
โทนี่โครส
โดนหนีโดนส่องดิโอ้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เหี้ย
ขายขำที่หมายเลยว่ะตัวอะไรวะ
วัดเตียนเฮียอะไรวิ่งไวไว้อะ <coughs> เด็กแมนยูไม่ชอบเหรอ
ชอบเด็กแมนยูเขาชอบกันแต่ว่าตัว
ไอ้เหี้ยดูมันวิ่งสอดดิสัตว์โคตรแจ๋วเลย
เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็
ลุงน่าจะมีตัวแรกแล้วนะบาเตียนอ่ะ
สองตัวสองตัว
เอาสองตัวเหรอเออมีคนมีแล้วนี่หว่า
ไอ้นี่ได้นะ
มันฟูอะไรได้บ้างวะเนี่ยบัสเตียนอ่ะ
ไบเยิร์นไง
ยูไบเยิร์น
ไปแล้วเหรอ
อันนี้ก็โดนดิ
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนกัสซงกัสเซ่อะไรตัวปัญญาอ่อน ใครเขาเล่นกันอ่ะ
ไอ้ที่ราคาตกแล้วเนี่ย ยิงอย่างเงี้ย
สองร้อยหายไปสองร้อย
เมสันเมาส์เออ
กิมมิกไงตัวที่ขายดี
โอ้อะไรเลเวลเลเวลไม่เต็มครับกิมมิกกิมหมดอะไรอ่ะ แม็กทอมลูชอ
เอริเซน
ไปไงวะเนี่ยเล่นโคตรยากเลย โอ้เล่นกับพี่เล่นโคตรยากเลยแม่งไม่ให้กูไปเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นชาวไวเตอร์วิ่งอย่างงี้ป่ะบอล
ก็วิ่งไปนี่ก็ไปไหนอ่ะ
นี่ไง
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 เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไปขอดูหน้าหน่อยดิ
บาเตียนไหนบาติกา
บัตเตียนสบายสไนเปอร์
แม็ก
ไม่ไม่เก่งไม่เก่ง
แม็กไปมึงเมื่อกี้
แม็กไปกูมันวิ่งร้อยยี่สิบอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่กากไงอ่ะ แต่กูรักเขาไงกูรักกัปตันไงทำไมอ่ะกูรักกัปตัน มีปัญหาอะไรกับกัปตันกูไม่ได้
มึงเคยเห็นโทนี่โค้ดไล่บอลพวกมึงทันไหมอ่ะ
วิ่งหลังแซงอ่ะโทนี่โค้ดอ่ะ
แม่งค่าตัวก็แพงนั่งแต่มานั่งสำรองเวน
ใครใครมั่วโทนี่โค้ดไม่มี ไม่มีนั่งสำรองเฮียอะไรยึดตัว
สำรองมานั่งสำรอง
ไอ้เฮียมานั่งเฮียอะไรโทนี่โค้ดไม่เคยมานั่งสำรองไม่เคย
เลย
ไม่เคย
รักจนหัวปักหัวปั๊มอ่ะ
ไม่เคยมึงมั่ว
แม็กไกวเหรอ
มันนั่งสำรองอ่ะไอ้ตัวที่โค้ดอ่ะมันเป็นมานั่งสำรอง
ใช่เหรอมานั่งสำรองเหรอ
แม็กไกวตัวจริง
มึงไปดูที่ไหนมาวะไอ้เหี้ยมึงไปดูสโมสรอะไรมา
ก็ปัจจุบันเนี่ยคือเขาแบบไม่ค่อยให้มันลงมันได้ลงน้อยมันได้ลงอยู่แต่มันคือไม่ได้แบบทุกทุกนัดอะเข้าใจปะ เออมันลงสำรองบ่อยแมตช์สำคัญสำคัญมันก็สำรองไอ้โง่เนี่ย
ใช่เหรอ
ค่าตัวแพงสุดในมาดริดใช่ไปดูดิย้อนย้อนหลังสัก
ค่าตัวแพงสุดที่อะไรค่าตัวในมาดริดไม่แพงสุด นี่มึงดูนี่อ่าอ่าอ่านี่พูดเยอะนี่อ่ะ
โทนี่โค้ชโทนี่โค้ชคือคนที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงสุดในมาดริดแล้ว
อ๋อ
เหมือนไม่รักมาดริดจริงอ่ะไม่รู้อ่ะเออ ผมได้รู้จริงเพราะผมดูเขาตลอด
เนี่ยมึงโดนแต่โทนี่โค้ชกูแล้วเนี่ย มึงโดนแต่โทนี่โค้ชกูดักบอลนะบอล
ดักไหนอ่ะ เนี่ยโดน
นี่ไง ไอ้เหี้ยเล่นกลางลุกแต่แม่ง
กูซื้อมาเมสันเมาส์มันมีประโยชน์ปะวะ
เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
เชี่ยโง่ชิบหายเลย
ซื้อมาเท่าไหร่ ตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
โอ้โหเหี้ย
มันได้มันมีตัวเดียวไอ้ลงยังไม่มีใครได้เลย เฮ้ยไปไหนมึงไปเราไปคนเดียวแม่งไอ้เว้ยเนี่ย มึงไม่เอาแบกบอลกลับบ้านไปด้วยอ่ะไอ้เหี้ย เจ้าของฟุตบอลเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยโทนี่โค้ชเปิดไง
ควอเตอร์แบ็ก
ไอ้เหี้ย
กูโดนหมดกูโดนหมดกูโดนหมดเหี้ยเบื่อว่ะ
โทนี่โค้ชกูให้กูจัดให้หมดโทนี่โค้ชกูอ่ะ
เฮ้ยคนดูเป็นเพราะอะไรวะ
เพราะมึงยังเติมไม่พอ มึงยังเติมไม่พอ
เฮ้ยอย่าเบียดดิ เติมไม่พอเหรอ
หลุดดิ
ไม่แล้วแล้วรู้จักคำว่ามาหัวเราะที่หลังมันดังกว่าปะ รู้จักไหมอะ ไม่รู้เดี๋ยวทำให้รู้เองอะ อะไรอ่ะยิงอ่ะยิงอ่ะเจอกันหน่อยมามามาเข้าโซนแล้วนะเข้าโซนแล้วนะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยไอ้นี่ไอ้นี่นะไอ้เขาเรียกอะไรโค้ชเอนโดมาโมรุเขาเรียกตัวนะมานะตอนเนี้ยมาแล้วนะ มาตายไปหนึ่งเลยมึงอะลงไปนอนอยู่ข้างสนามนะไปเวน
เพียระยะนี้
ระยะนี้ก็ยิงไปวะ ไม่เข้าหรอกโอ้ฝันลมๆแรงๆเนี่ยเนี่ยอ่ะนี่อ่ะ
มันเอาซานโชไปดักประตูพี่
ยืนรอทำไมอ่ะ นี่นี่ นั่งยิ้มอย่างเงี้ยเอามาดิ ยาฮู
เตะมุมโดย
ยาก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 จริงยากจริงว้าว thank for donation พี่โดเมง มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยโดปีนี้เขาจำลองตอนที่ว่าโดโดนโดนเตะจะเจ็บขาเปล่าวะไอ้เหี้ย หวยเอ้ย
สแตทมันโหดบอลน้อง
โอ้แต่หลอกจัดอะเฮ้ย
เอออะอะไรอะ
บาสเตียนบาสเตียนส่ง
ไปหมดมั่วไปหมด
บาสเตียนส่ง
ตามหลังอยู่แล้วฟอร์ม
หวยเอ้ยยิงไม่ได้เลยว่ะแผล
บาสเตียนมันส่ง
เลยครับแต่ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยที่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้
นำห่างไปที่สามประตูต่อศูนย์
เฮ้ยแมนยูเราไม่เป็นแบบนี้แมนยูในชีวิตจริงหัวตารางนะเว้ย ไม่ได้เราไม่ได้
ไวสไตเกอร์
ไปไหน
โอ้ยเฮีย
ไป
เคยลุกเปิดปะ
เก่งอะไรหรอกไปเรื่อย เปิดอะไรเปิดหนัง
โอ้ โหเปิดโค้งจัด
โอ้ โหสัตว์
เปิดเปิดอะไรอ่ะเปิด
ที่บาสเตียนนะมึงลองคิดดิถ้าไปเล่นกลางอ่ะไอ้เฮียถ้าไปเล่นกลางอ่ะบาสเตียนตอนหนุ่มอ่ะ
โนโนตอนหนุ่มอะไรครับตอนหนุ่มอะไรโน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  นี่นี่
อ่ะไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีเล็กเส้นโอ้อะไรอ่ะทำไมเป็นโง่จังวะ เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยวิ่งตามคนไม่ทันอ่ะ
มึงวิ่งตามโทนี่โค้ดไม่ทันอ่ะ ไม่จบสกอร์มันไม่มี จบสกอร์มันไม่มีเฉย
เนี่ยวิ่งดินะมา
อ่าวิ่งมาดิมาดิมาดิ
มาดิแต่ละเป็นแต่ละเจ็บเจ็บขาเจ็บขาโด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 
มาดิ
เขาดักบอลได้ทำไม
โอ้เราโดขาขาดไอ้เหี้ย
ไวสไตเกอร์
ไปดิมูโกโก้อะ มูโก้กูไปดิ
ไปไหนบอกหน่อยดิไปไหนอะ
แฮร์รี่แม็กควาย
เอาข้างซ้ายนะบอล
ข้างซ้ายเกิด
ข้างซ้ายกดเซ่นะ
ซ้ายสี่นะ
ไม่มีปั่นนะไม่มีปั่นนะ
พอยโดนี่เอามันกลับไปได้แล้ว ซื้อตัวมันกลับไปไป
ต้องเป็นผู้เล่นที่
ไอโดเหี้ยเนี่ย
มากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะ
อะไรอีเส้นไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เส้นอะไรลูนี่
เอาเหรอ
เฮ้ยดักไม้อะดักไม้ไม่เอาไม่ชอบคนดัก ถ้าผมได้โอกาสยิงคืนยิงเข้าเลยนะแบบแบบเข้าร้อยเลย ไปไหนโง่ กูก็เอาตัวนี้มาเอาอะ
เบคแฮม
เมาส์มันจะยิงยังไงมันถนัดข้างนู้นน่ะ โอ้ไอเฮียนี่ก็
ครอบครองบอล
จักอะไรต่อของมันเนาะ
โทนี่โครส
โอ้ยโทนี่โคสมันวิ่ง
อาจจะอาจจะเก่งนะไอ้พวกเนี้ยถ้าเจอกูในชีวิตจริงอ่ะนักบอลหนองแขกแบบกูกูกระทืบแม่งด้วย นี่ไงเล็กเส้น
อีกเส้นวิ่งอื่นคือเต่าเลยนะไอ้บอล
มันช้าลุงแต่ว่าแมนยูไงเขาผมรักแมนยูอ่ะ
โทนี่โครส
เขาเป็นตัวตัวจริงอ่ะเขาเป็น the boy อ่ะ the boy แมนยูอ่ะ
ส่งไปไหน
ส่งไปไหนวะไอโดเอ้ยงอมว่ะ
เบรเม่
เดี๋ยวไอ้บอลมันดัก first touch เก่งว่ะ
ดักเก่งผมก็โดนเนี่ยผมโดนลุงไปเนี่ยสี่เม็ดเนี่ย
อ่ะวิ่งตามมาดิอ่ะเอาวิ่งดิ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 
ทันทัน
เอาวิ่งดิเอาวิ่งดิวิ่งดิวิ่งตามดิวิ่งดิ
อันนี้วันนี้ทันได้ได้ไปมา
วิ่งดิ
วิ่งวิ่งเลยเนี่ยวิ่งเลยนักด่าวะเนี่ยถ้าเป็นในชีวิตจริงมันไปนอนอยู่นู่นมานั่งสำรองแล้วโดนดอกนี้เข้าไปอ่ะนั่นน่ะโรงพยาบาลถามหาแล้วเอ็นฉีกด้วยเอาให้อย่างเงี้ย
รูดิเกอร์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยผมทักก่อนเลยอ่ะ
ยิงอะไรอ่ะ
กูทักก่อนเลยอ่ะไอ้
เหี้ย
ขอดูภาพช้าดิ
โอ้ยมีภาพช้าด้วยอ่ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่อยากเห็น
ทีมมีสีหน้าสดใส
ไอ้บอลมึงเอาทีมเอาพาพาพาทีมมึงมาออกกำลังกายเหรอไม่ได้มายิงไงบอล
รู้จักใน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยดื้อจัดอ่ะดื้อจัดอ่ะดื้อจัดอ่ะ เอ ไอ
มามามาใหม่ไหนว่าดื้อเปล่ามาใหม่มาใหม่นี่มาใหม่มาใหม่มาใหม่มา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 
เอาขวาไปเอาขวาไปขวาไปอุ้ย
ขวาหมาไม่แดก แถวบ้านกูเรียกขวาหมาไม่แดกโอ้พอละหมดกำลังใจ
หนึ่งแสนพร้อมปิดอ่ะแค่นั้นอ่ะมาเลยหนึ่งแสนพร้อมปิดอ่ะ
หมดกำลังใจว่าหมดกำลังใจไม่เฮีย
เอาง่ายว่าถ้าช้าถ้าช้ากว่าเนี้ยผมขายปียี่สิบเอ็ดออกเนี่ยไม่ขายแล้วนะ
เพราะว่าจะไม่มี